กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Mar Long Doo ทุกท่าน วันนี้มีหมูปิ้งครับได้มาทั้งหมดห้าไม้แล้วก็ปลาหมึกแห้งทอดนะครับผมเดี๋ยวเรามากินข้าวครับข้าวเหนียวร้อนๆกันนะครับเนี่ยอาหารชั้นยอดเลยเวลาไปโรงเรียนสมัยก่อนได้นี่ได้นี่กินก่อนไปโรงเรียนนะอืมสุดยอดตามสไตล์เด็กบ้านนอกนะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเพราะตอนสมัยเด็กๆครับ กว่าจะได้กินปลาหมึกสดอะไรเงี้ยไม่มีหรอก เพราะบ้านเราอยู่ไกลทะเลแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยตอนเด็กๆก็ได้แค่ซื้อของแห้งมาแล้วก็ว่าเก็บไว้แล้วก็ทอดกินไปโรงเรียนวันละนิดวันละหน่อยอะไรเงี้ยหมูปิ้งอาหารพื้นๆแต่ก็อร่อยมากสำหรับเด็กๆอืมอร่อยมากตัวมันนี่แหละกินข้าวเช้ากันหรือยังถ้ายังไม่กินมากินกับผมนะครับเนี่ยครับอาหารเช้าของผมวันนี้เอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับดูถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับวันนี้ขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีครับ